ความขัดแย้งที่ดูเหมือนจะยืดเยื้อนานมากว่ากันว่า 40 ปีแล้ว สิ่งที่เราจะพยายามทำความเข้าใจกันวันนี้ก็คือ ความซับซ้อนของปัญหานะคะ เรื่องพื้นที่ทับซ้อนหรือบริเวณที่ทั้งสองฝ่ายต่างก็อ้างสิทธิ์ คือมันคาราคาซังมานานจริง ๆ เราจะลองมาดูกันในมุมมองของกลุ่มคนที่เกี่ยวข้อง ทั้งชาวบ้านเองนักเคลื่อนไหว แล้วก็เจ้าหน้าที่ทหารรวมถึงบริบทอื่น ๆ ที่อาจจะอยู่เบื้องหลังความขัดแย้งครั้งนี้นะคะ
ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ เพราะว่ามันมีหลายมิติมากๆซ้อนกันอยู่ คือทั้งเรื่องสิทธิในที่ดินทำกินของชาวบ้าน ความรู้สึกของประชาชนเอง แล้วก็บทบาทของเจ้าหน้าที่รัฐด้วยในการจัดการสถานการณ์ตรงนั้นนะครับ
ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่บรรยากาศในพื้นที่ก่อนเลยดีไหมคะ ตามที่เห็นในคลิปข่าวเลย คือเราเห็นภาพชาวบ้านที่บ้านหนองจาน แล้วก็จากหมู่บ้านใกล้เคียงนะคะ ออกมารวมตัวกันเยอะเลย แสดงความไม่พอใจกันแบบชัดเจนมาก เขายืนยันว่าที่ดินทำกินของเขาเนี่ยถูกชาวกัมพูชาเข้ามาครอบครองแบบว่านานมาก 40 กว่าปีแล้ว มันมีความรู้สึกอัดอั้นที่เราสัมผัสได้ชัดเจนเลยนะคะ จากในคลิป
ครับ 40 ปีนี่นานมากนะครับ มันสะท้อนถึงปัญหาที่สะสมจริง
ใช่ค่ะ แล้วในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยก็มักจะมีคนที่มีบทบาทเด่นๆขึ้นมา อย่างในคลิปที่เราเห็นคือเจ๊เอ๋คนนี้ดูเหมือนจะมี 2 บทบาทเลยนะคะ คือทั้งปลุกเร้าให้กำลังใจชาวบ้าน แต่อีกด้านหนึ่งก็พยายามห้ามไม่ให้เกิดการปะทะกัน ไม่ให้ข้ามแนวลวดหนามไป มีเอาเครื่องดื่มชูกำลังไปให้ทหารด้วยนะคะ แล้วก็ชื่นชมทหารว่าเห็นแล้วก็เข้าใจทหาร ขอบคุณที่อดทนมาก การกระทำแบบนี้มันสะท้อนอะไรได้บ้างคะในมุมของผู้เชี่ยวชาญ
บทบาทของเจเอนี่น่าสนใจนะครับ เพราะมันสะท้อนความซับซ้อนของอารมณ์มวลชนตรงนั้นเลย คือมันมีความโกรธ มีความไม่พอใจ อยากจะแสดงออก แต่ลึกๆก็อาจจะยังมีพยายามจะควบคุมสถานการณ์อยู่ ไม่อยากให้มันบานปลายไปจนถึงขั้นรุนแรงนะครับ การที่เขาไปชื่นชมทหาร ก็อาจจะเป็นการสร้างแนวร่วม หรือเป็นการยอมรับในบทบาทของทหาร ที่เข้ามาเป็นเหมือนเป็นกันชนในพื้นที่นั้นนะครับ
อ๋อค่ะ
ขณะเดียวกันก็มีหลวงพ่อบุญช่วยที่ท่านนำตะกรุดมาแจก อันนี้ก็เป็นการใช้ปัจจัยทางความเชื่อเข้ามาช่วยเสริมสร้างขวัญกำลังใจ ในสภาวะที่มันตึงเครียดแบบนั้นนะครับ
ค่ะ แล้วก็มีเสียงจากชาวบ้านเองด้วย อย่างคุณส้มที่พูดถึงความผูกพันกับที่ดินของตัวเอง บอกว่าเรามีใบทุกอย่างกำกับ คือยืนยันกรรมสิทธิ์ชัดเจน แล้วก็ประกาศเลยว่าจะไม่เสียแม้แต่นิ้วเดียว หรือแค่เสี้ยวเล็บก็จะไม่เสีย แล้วก็ยังมีชาวบ้านอีกคนที่ลงทุนเหมรถแห่ติดเครื่องขยายเสียงมาเลยนะคะ ประกาศว่านี่คือแผ่นดินไทย เรียกร้องให้ชาวกัมพูชากลับไป สิ่งเหล่านี้มันตอกย้ำความรู้สึกสูญเสีย แล้วก็ความมุ่งมั่นของคนในพื้นที่จริง ๆ นะคะ
ใช่ครับคำพูดพวกนี้สะท้อนความรู้สึกที่ฝังลึกมาก ๆ เลย มันไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจหรือเรื่องที่ดินทำกินอย่างเดียว แต่มันผูกโยงกับความรู้สึกถึงความเป็นเจ้าของ อธิปไตย แล้วก็อาจจะรวมถึงความรู้สึกว่าปัญหาของเขาถูกละเลยมานาน การรวมตัวกันแล้วก็แสดงออกอย่างเข้มข้นแบบนี้ ก็อาจจะเป็นผลมาจากความอัดอั้นที่มันสะสมมาหลายสิบปีจริง ๆ พอมีคนนอกพื้นที่เข้ามา มีสื่อ มีทหารเข้ามา มันก็เหมือนเป็นตัวกระตุ้นให้ความรู้สึกเหล่านี้มันปะทุออกมานะครับ
นั่นสิคะ แต่แล้วสถานการณ์ก็ดูเหมือนจะถึงจุดเปลี่ยนที่อาจจะอันตรายมากขึ้นไปอีกเมื่อกลุ่มของคุณวีระสมความคิดเดินทางมาถึงพร้อมกับข้อเรียกร้องที่ท้าทายเจ้าหน้าที่โดยตรงเลย คือคุณวีระตั้งคำถามถึงการทำงานของรัฐเลยว่า ปล่อยให้ปัญหามันเรื้อรังมาได้ยังไง 40 ปี แล้วก็ต้องการจะเข้าไปในพื้นที่พิพาททันทีเลย มีคำพูดที่แสดงความไม่พอใจแล้วก็ยืนยันสิทธิ์เช่น ประเทศของกูกูจะรู้หรือทำไมจะไปไม่ได้ ตรงนี้เองค่ะที่มันนำไปสู่การเผชิญหน้ากัน มีการพยายามดันแนวทหารเข้าไป แล้วก็มีเสียงตะโกนเขมรออกไป ดังขึ้นมาเลย มันเป็นช่วงเวลาที่ ล่อแหลมมากๆเลยนะคะ ตอนนั้น
ครับ การเข้ามาของคุณวีระนี่เพิ่มมิติทางการเมืองที่เข้มข้นขึ้นมาทันทีเลยครับ ด้วยประวัติส่วนตัวของคุณวีระเองที่เคยมีประสบการณ์ขัดแย้ง แล้วก็เคยถูกจับกุมในพื้นที่ชายแดนมาก่อน การกระทำของเขาครั้งนี้จนอาจถูกมองได้หลายมุมนะครับ ทั้งการที่ต้องการจะพิสูจน์จุดยืนเดิมของตัวเอง หรือการสร้างแรงกดดันต่อเจ้าหน้าที่ให้ดำเนินการอย่างจริงจังมากขึ้น หรือแม้แต่เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์อย่างที่คุณวีระได้อ้างในภายหลังนะครับ
ความเสี่ยงที่จะเกิดการปะทะใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ การพยายามฝ่าแนวป้องกันของทหารเข้าไปในพื้นที่ทับซ้อน ซึ่งมีทหารแล้วก็อาจจะมีชาวบ้านกัมพูชาอยู่ด้วยเนี่ย เป็นการกระทำที่สุ่มเสี่ยงมากๆเลยครับ มันอาจจะนำไปสู่การกระทบกระทั่งที่ควบคุมไม่ได้ แล้วก็อาจจะบานปลายกลายเป็นความรุนแรงระหว่างพลเรือนกับพลเรือน หรือแม้แต่ระหว่างพลเรือนกับทหาร ซึ่งจะยิ่งทำให้สถานการณ์มันซับซ้อนแล้วก็แก้ไขยากขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ทหารที่อยู่ในแนวหน้าตอนนั้น ก็คือตกอยู่ภายใต้แรงกดดันมหาศาลเลยครับ โชคดีที่สถานการณ์มันคลี่คลายลงได้จากการเจรจา แล้วก็บทบาทของเจ๊เอที่เข้ามาช่วยลดอุณหภูมิลงอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ คุณวีระก็บอกภายหลังด้วยนะคะ ว่าจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ฐานละเลยด้วย อันนี้ก็เป็นการยืนยันว่าจะใช้ช่องทางกฎหมายกดดันต่อไป ทีนี้ท่ามกลางความตึงเครียดทั้งหมดนี้ บทบาทของฝ่ายทหารก็สำคัญมากๆเลยนะคะ ในคลิปเราก็ได้เห็นพลตรีวัชนะสวัสดีหรือเสี่ยเบิร์ตท่านลงพื้นที่เองเลยมีการชี้แจงกางแผนที่ให้ดู การสื่อสารของทหารในครั้งนี้มันมีนัยสำคัญยังไงบ้างคะ
การลงพื้นที่แล้วก็การสื่อสารของพลตรีวัชนะเนี่ยถือเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนในหลายระดับเลยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือการยืนยันอธิปไตยของไทยอย่างหนักแน่น คือไม่มีการประนีประนอมในหลักการตรงนี้ อย่างที่ 2 การระบุตัวเลขชัดเจนว่ามี 18 ครัวเรือนชาวกัมพูชาที่รุกล้ำเข้ามาในเขตแดนไทย อย่างชัดเจนไม่ว่าจะยึดตามแนวเขตแดนไหนก็ตาม จุดนี้สำคัญมากครับ เพราะมันเปลี่ยนจากข้อพิพาทพื้นที่ทับซ้อนที่มันดูคลุมเครือ ให้กลายเป็นข้อกล่าวหาที่เจาะจง จับต้องได้มากขึ้น แล้วก็เรียกร้องการแก้ไขที่ชัดเจนจากทางฝั่งกัมพูชานะครับ
เหมือนเป็นการยกระดับการกดดันหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ มันเป็นการเพิ่มน้ำหนักให้กับการเรียกร้องให้กัมพูชาดำเนินการนำคนของตัวเองออกไป แล้วก็เป็นการสร้างความชอบธรรมให้กับฝ่ายไทยด้วย หากในอนาคตจำเป็นจะต้องดำเนินการเอง อย่างที่ 3 คือการเตือนถึงการดำเนินการ แต่ขณะเดียวกันท่านก็ระบุว่าจะปรับแผนปฏิบัติการให้มันซอฟต์ลง เพื่อหลีกเลี่ยงภาพการปะทะกันระหว่างทหารกับพลเรือน ซึ่งตรงนี้ก็แสดงให้เห็นถึงการตระหนักในมิติของการประชาสัมพันธ์ แล้วก็ผลกระทบทางการเมืองระหว่างประเทศด้วยนะครับ คือเหมือนกับใช้ทั้งไม้แข็งแล้วก็ไม้นวมไปพร้อม ๆ กัน
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีการกล่าวหาไปถึงฝั่งกัมพูชาด้วย ว่าการยั่วยุต่างๆ อย่างการชูป้าย หรือการให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องเนี่ยถือเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิง แล้วก็อาจจะมีกองทัพกัมพูชาอยู่เบื้องหลัง หรืออาจจะมีการใช้พลเรือนเป็นโล่มนุษย์ หรือเอาทหารมาปลอมตัวเป็นชาวบ้าน ตรงนี้ก็เหมือนเป็นการเพิ่มแรงกดดันทั้งทางการทูตและทางทหารเข้าไปอีกนะคะ
ถูกต้องครับ เป็นการชี้เป้าไปที่กลไกรัฐของกัมพูชาโดยตรงเลย ไม่ใช่แค่บอกว่าเป็นปัญหาระหว่างชาวบ้านกับชาวบ้าน ซึ่งแน่นอนว่ามันยกระดับความขัดแย้งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง แต่ก็เป็นการส่งสัญญาณว่าฝ่ายไทยเองก็พร้อมที่จะตอบโต้ หากการยั่วยุยังคงดำเนินต่อไปนะครับ
ทั้งหมดนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นบนฉากหลังของปัญหาที่ชาวบ้านย้ำมาตลอดว่ามันยาวนานกว่า 40 ปีแล้วนะคะ มันนานมากจริงๆ จนน่าตั้งคำถามว่าจุดเริ่มต้นจริงๆ ของมันคืออะไรกันแน่ มีการพูดถึงเรื่องศูนย์อพยพในอดีตด้วยเหมือนกัน
ครับ ประเด็นเรื่องศูนย์อพยพที่ UN เคยมาตั้งในอดีต สมัยสงครามกลางเมืองกัมพูชานะครับ ก็เป็นคำอธิบายหนึ่งที่เป็นไปได้นะครับ ว่าอาจจะมีชาวกัมพูชาที่เข้ามาพักพิงในพื้นที่เหล่านี้ แล้วพอสถานการณ์สงบลง ก็อาจจะมีบางส่วนที่ไม่ได้เดินทางกลับ หรืออาจจะกลับไปแล้ว แต่ยังมีความผูกพันกับพื้นที่เดิมอยู่ แล้วก็อาจจะย้อนกลับมาตั้งรกรากใหม่อีกครั้ง ปัญหาก็คือว่าหลังจากยุคศูนย์อพยพแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีการปักปันเขตแดน หรือว่าจัดการเรื่องสิทธิ์ในที่ดินบริเวณนั้นให้มันชัดเจนเด็ดขาดไปเลย มันก็เลยกลายเป็นเหมือนมรดกตกค้างที่มันทับถมกันมาเรื่อยๆจนกลายเป็นปัญหาเรื้อรังอย่างทุกวันนี้แหละครับ
อืม
และมันก็ทำให้ชาวบ้านไทยในพื้นที่รู้สึกว่าปัญหาของพวกเขาไม่เคยถูกแก้ไขอย่างจริงจังสักที
นั่นสิคะ ซึ่งยิ่งทำให้ความรู้สึกผูกพันกับที่ดิน แล้วก็ความมุ่งมั่นที่จะปกป้องของคุณส้ม แล้วก็ชาวบ้านคนอื่นๆเนี่ยมีน้ำหนักมากขึ้นไปอีกนะคะ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของวันนี้ แต่มันเป็นเรื่องที่พวกเขารู้สึกว่าแบกรับกันมาทั้งชีวิตเลย ทีนี้เพื่อให้เราเห็นภาพครบมากขึ้นนะคะ ในข่าวก็มีการอ้างถึงมุมมองจากฝั่งกัมพูชาด้วย ผ่านโฆษกกระทรวงกลาโหม ชื่อมาลีโสเจียตานะคะ ตามข่าวบอกว่าฝั่งกัมพูชามองว่าชาวบ้านของเขาแค่ต้องการปกป้องแผ่นดินอธิปไตยแล้วก็ที่ทำกินของตัวเอง จากการรุกล้ำของไทย แล้วการรวมตัวของชาวบ้านฝั่งนั้น ก็คือการแสดงความรักชาติอย่างบริสุทธิ์ มันเป็นมุมมองที่กลับด้านกันเลยนะคะ
อันนี้คือหัวใจของความขัดแย้งในพื้นที่ทับซ้อน หรือพื้นที่พิพาทชายแดนเลยครับ คือการที่ทั้งสองฝ่ายต่างก็มองว่าตนเองเป็นฝ่ายถูกกระทำแล้วก็อีกฝ่ายเป็นผู้รุกล้ำโดยที่แต่ละฝ่ายก็ยืนอยู่บนหลักฐาน แผนที่หรือความเชื่อทางประวัติศาสตร์คนละชุดกัน หรืออาจจะตีความชุดเดียวกันแต่แตกต่างกันไป การที่โฆษกของกัมพูชากล่าวออกมาแบบนั้น ก็สะท้อนให้เห็นว่ามุมมองต่อสถานการณ์พื้นฐานนั้น มันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย ซึ่งนี่ก็เป็นอุปสรรคที่ใหญ่หลวงที่สุดในการที่จะหาทางออกร่วมกันได้ เพราะแม้แต่ข้อเท็จจริงเบื้องต้นก็ยังไม่สามารถตกลงกันได้เลยครับ
โหจริงค่ะ สรุปภาพรวมจากที่เราได้สำรวจข้อมูลกันมาวันนี้นะคะ เราก็จะเห็นภาพความขัดแย้งเรื่องที่ดินที่บ้านหนองจาน ซึ่งมันเป็นภาพสะท้อนของปัญหาพื้นที่ทับซ้อนที่มันทั้งซับซ้อนแล้วก็ยืดเยื้อมากๆ มีความคับข้องใจของประชาชนที่สะสมมานานกว่า 40 ปี แล้วก็ปะทุออกมาเป็นการเผชิญหน้า ที่มีทั้งชาวบ้านนักเคลื่อนไหวแล้วก็ทหารเข้ามาเกี่ยวข้อง มีความพยายามของเจ้าหน้าที่ในการควบคุมสถานการณ์ไม่ให้บานปลาย แต่ก็เต็มไปด้วยความเสี่ยงจริง ๆ ท่ามกลางมุมมองที่แตกต่างกันแบบสุดขั้วของแต่ละฝ่ายเลย แล้วก็มีสัญญาณทั้งทางการทหารแล้วก็การทูตที่ถูกส่งออกไปนะคะ
ครับ และอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญ ซึ่งถูกกล่าวถึงในแหล่งข้อมูล แล้วก็น่าจะช่วยยับยั้งไม่ให้สถานการณ์มันเลวร้ายลงไปกว่านี้ ก็คือบทบาทและความอดทนของทหารไทยในพื้นที่นะครับ แม้ว่าจะถูกกดดันจากหลาย ๆ ทาง แต่ก็ยังพยายามใช้ความอดทนอดกลั้นในการควบคุมสถานการณ์ ซึ่งการที่ JA เองก็กล่าวชื่นชม ก็สะท้อนว่ามีผู้ที่สังเกตเห็น แล้วก็ให้ค่ากับความพยายามนี้นะครับ
ค่ะ จริงด้วยค่ะ เมื่อมองภาพรวมทั้งหมดเลย ทั้งประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน ความรู้สึกที่ฝังมาลากลึกของชาวบ้าน แล้วก็จุดยืนที่ดูเหมือนจะแข็งกร้าวของแต่ละฝ่าย รวมถึงความพยายามแก้ไขปัญหาที่ผ่านมา ที่ดูเหมือนจะเป็นแค่การคลี่คลายสถานการณ์ไปชั่วคราว มันก็น่าคิดนะคะว่าอะไรคือสิ่งที่ขาดหายไป หรือว่าอะไรคือปัจจัยที่ไม่คาดคิดที่อาจจะจำเป็นต้องเกิดขึ้น เพื่อที่จะทลายวงจรความขัดแย้ง 40 ปีที่บ้านหนองจานนี้ ให้มันก้าวข้ามการเผชิญหน้า ไปสู่ทางออกที่ยั่งยืนจริง ๆ ได้ นี่ก็คงเป็นคำถามทิ้งท้ายให้เราได้เก็บไปขบคิดกันต่อแล้วค่ะ